โอเคครับณตอนนี้นะครับโปรแกรมเล่น เขาเรียกกันโปรแกรมเล่นเฟซของเราเนี่ยก็ได้มาทำงาน ครอบคลุมในส่วนของการเปิดเบราว์เซอร์เข้าหน้าเฟซล็อกอินทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไปรวมไปถึงการค้นหากดไลค์แต่ กระบวนการทำงานทั้งหมดเนี่ยยังอาจจะสุ่มเป็นบางขั้นตอน แต่เรื่องการค้นหาคีย์เวิร์ด ยังเป็นค้นหาคีย์เวิร์ดซ้ำๆแน่นอนว่ามันคงไม่ดี นะครับ เราจะมาปรับแต่งส่วนนี้ให้เป็นการค้นหาคีย์เวิร์ดแบบสุ่ม นะครับ แต่ให้อยู่ใน เรื่องราวหรือคีย์เวิร์ด ไปในทางเดียวกัน นะครับ ในตัวอย่างจะหาคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับเห็ดหอบ ซึ่งผมได้รวบรวมคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับเห็ด หรือเห็ดหอบเนี่ยเอามาไว้แล้วปริมาณหนึ่งนะครับ คำถามต่อมาแล้วเรา เปิดเฟซขึ้นมาเฉยๆไม่ได้เหรอ คือเลื่อนหรือกดไลค์แค่นั้นได้หรือได้คำถามมันก็ได้ มันก็เหมือนการหยอดน้ำไก่ ทำเป็นประจำอะไรเงี้ย แต่ในเรื่องของ AI ของเฟซเนี่ยจะไม่ชอบ แบบนั้น เพราะว่าบัญชีเราจะไม่มีความน่าสนใจ จะไม่มี ข้อมูลที่ทำให้ AI ของเฟซเนี่ยเก็บไปเป็นประวัติการใช้งานว่าบัญชีเนี่ยสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เพราะว่า AI ของเฟซเขาจะเก็บข้อมูลทุกครั้งที่เราเข้ามาในระบบ แล้วก็เลื่อนหาฟีดหรือค้นหาบางอย่าง หรือสนใจเรื่องอะไร AI ของเฟซเขาจะเก็บข้อมูลตรงนี้ไป ถามว่าเก็บไปทำไม ก็ไปเอา เรื่องโฆษณาเรื่องโพสต์เรื่องทุกอย่างฟีดขึ้นมา เขาจะจัดหมวดหมู่ว่าณช่วงเวลาเนี่ยบัญชีของเรา สนใจเรื่องอะไรอยู่นะครับ ตัวระบบก็จะฟีดโพสต์หรือโฆษณาตัวนั้นมาให้บัญชีนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะสนใจหรือไม่สนใจโพสต์นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรับแต่งส่วนนี้กันเลยครับ โอเค เริ่มต้นเลยนะครับ ผมได้รวบรวมคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับเห็ดหอบนะครับ หรือเห็ด ที่เราสนใจอยู่ณตอนนี้เนี่ยมาไว้ในไฟล์ text ซึ่งไฟล์เนี้ยผมเก็บไว้ในโฟลเดอร์ asset นะครับ เดี๋ยวเรามาทำโค้ด เพื่อโหลดไฟล์ .text นี้กันนะครับไฟล์ ที่สร้างมาจาก Notepad นะครับ ผมใช้วิธีการเก็บไฟล์คีย์เวิร์ดแล้วคั่นด้วยคอมมานะครับ1คีย์เวิร์ดแล้วก็คั่นด้วยคอมมา1คีย์เวิร์ดแล้วคั่นด้วยคอมมาไปเรื่อยๆนะครับ ในไฟล์ .text นะในไฟล์ notepad โอเค เดี๋ยวผมขอคัดลอกแล้วกันไม่อยากพิมพ์ใหม่นะครับ คัดลอกแล้วก็เดี๋ยว เปลี่ยนข้อมูลสักนิดนึง คีย์เวิร์ด ผมใช้ชื่อไฟล์ว่า keysearch นะครับ โอเค keysearch แล้วก็ตรง slash slash ของเดิมเนี่ย ผมเห็นไหมฮะ ผมได้มีการ1 keyword ผมคั่นด้วยคอมมาโอเค save as นะครับ แล้วก็ผมเอาไว้ในส่วนของ ID นะครับ แล้วก็ key search นะครับ โอเค อันนี้คือไฟล์ .text นะครับ แล้วก็เปลี่ยน slash slash เป็นคอมมานะครับ ตอนนี้คำข้อมูลตัวแปร key search เนี่ยได้มีการแปลงข้อมูลเป็นข้อมูลประเภท list แล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะเปลี่ยนนะครับจาก keyword ที่ fix ว่าเป็นเห็ดหอบนะครับเราก็จะเอาตัวแปรมาใส่นะครับ แต่ว่าเราจะใช้วิธีการ random choice เอานะครับ แล้วก็เอาตัวแปร list มาใส่ ตัวนี้จะเป็นการ random ค่าที่อยู่ภายใน list นะครับ ทุกครั้งที่มีการ search ข้อมูลจะไม่เหมือนกันในแต่ละรอบนะครับทำให้การ search ข้อมูลดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ทีนี้จะดูเป็นธรรมชาติมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณหา keyword ในเรื่องราวเดียวกันเป็นการหา keyword แบบใหม่ละนะครับโรคอะไรตามห้ามกินเห็ดอะไรอย่างเงี้ยก็มาข้อมูลการเก็บ Data ของ AI เนี่ยก็จะเริ่มเก็บข้อมูลที่เราต้องการค้นหาเห็นไหมฮะเราก็กดไลค์อันนี้สุ่มได้กดไลค์นะที่ผม fix ค่าไว้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าไปต่อยอดกันนะครับ ไปดูซิว่าเราจะทำอะไรเสริมอีกนะครับ เพื่อที่ให้บัญชีเฟซของเราที่ทำการเลี้ยงเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด เจอกันคลิปหน้าครับ